ห้ากิน
อันนี้จะไปนี่ก็พามางุมหอยเด้อตาอยู่สาเนี่ยละสาที่ได้น้ำขึ้นไปหดผัก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องง้อมหอย
งุมหอยกับยายอ้วนเด้อ
มาเด้อง้อมหอย ออมแซ่บเด้อ
แล้วก็ล่องลอยน้ำอยู่ หลุมน้ำใหม่ว่ามีแต่ยาย
รูปน้ำใหม่แล้วบ่ค่อยหลาย
เออมันก็คือมันหลีในขี้ดินอยู่
เออตะกี้มันหลายก็อย่างเนี่ย อย่าลองไปกลางเอารูปน้ำขางไหมลูกเอาน้ำ
ค่อยๆค่อยๆหา ได้บ่บิวมันได้บิวตี้ยังได้แล้ว บิวตี้ก็ป่าตีกับมาลอยงุม ก็รูปแม่รูปซาซาแม่เข้าไปเร็วมันมาเห็นได้ค่อยๆข้ามค่อยๆข้ามไปก็
เป็นจังไหน
ก็คือบิวปาดปลา
ตาลงกับตาเนี่ยเฮ้ย
ปลาโดดตามคือละ
บิได้ก็ใบใหม่ได้นี่
อะไรมันอยู่น้ำมันนี่แหละฮะข้ามมึง
เอาหยางมาใส่ล่ะลูก ห่อเสือเอา
อันเดี๋ยวได้แต่เลยไง
โอ้ my god
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ อันนี้ ลูกยังไง
แป๊บเดียวนี้
เอาให้น้องเอาให้น้องกินน้ำ ทางผุนย่ายท่าจ้ะ เด็กๆอยู่เทิงซาเล้งถา <laughs> พากันมาเดี๋ยวไกลกันสิลง ไทยย่ายบางครั้ง ต้องหาซอยย่าย เอาไปไปทะลวกกันกินก็ตำบักหุ่ง ออมออมสู่พี่น้องกินจ้ะ ยายอิดลงลอย ยายอิดลงลอยเบิดโตเลย ยายท่าหนาวยายอ้วนมาหนาว ไอ้อ้วนไปประจำอยู่เงาอันดอกม่วงเขียวเสวย ไอ้ท่าอยู่ฟังนี่
เคยได้อยู่หั่นมันเกิดมาอยู่ตัวคันมันขึ้นมา
เอาให้น้องน้ำเด้อ บุจีหางุมหอย ไอเนี่ยอย่าขึ้นนังใจมันจะตกรถ
มันทันได้หรอกเอาถอย
เสียงคบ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 ไปยังได้พี่น้องเสียงยำนี่ขาม
จุดซักละจุดก็มุดเขา มันน้อยน้อยหลายหลายตัวมันบ่ ออมแม่น้อยน้อยมันแซ่บ มันใหญ่มันแซ่บ แต่ว่าดู อันนี้บ่ เขาไม่เลย
ให้ตีแกะให้ปะ
ตายกับทีนี้ตัว ห่อนก็เริ่มนี่ขูด ยังไงมันตายน้ำคือ
แต่ได้พอออมแล้วพี่น้องแป๊บเดียวนึง บ่เอาไรได้อยุ่เฮียนกินบ่ไรเอาอยากกินออมก็เอาเทละออมซุมื้อนี้อยู่บ้านโลละหกสิบบาทคุณเด้อจ้ะ
ไม่เอาตัวเล็กไม่เอาตัวเล็ก
ให้วันได้หลายเติบได้พี่น้อง ได้ยกขึ้นเมืองดอกกระตา ได้ออมแล้วพอดีนี่จะหน่วยใหญ่แล้วเอา
มาเอาน้อยๆ แต่อันนี้บ่ค่อยหลายตัวละ ทุกปีหลายเด้แถวนี้
อยู่ลงไปพุ่นแล้วคือ
ลงไป หาไปเรื่อยๆหนาวก็ขึ้นซะแล้วเนาะ ได้จะถวยก็เอาได้ย่ายวางสี่สันได้ได้เนี่ย
อ๋อเพราะมันกินแซ่บมันเนาะ
เออ มาเอาหลายหลายมันกินมาเหมิด
หันปลาโถบางอย่างยังไม่ได้กดเนี่ย
มันคือบ่ลงในกระดาษกูวะ
โดดเขาอีเบลเลยน้ำหันกระโดดอีกตามเห็นมา ปลานวลจันทร์ไง ลงไปแม่ชูไปลอยน้ำมา มาแยกบันสองตัว
มาลงมาลงมาลงมา
ลงมาเล่นน้ำน้ำ ลงไปหาอาบน้ำไป
โอ้ยบ่ายหอดเถอหอดกุ้ง ข้างไม่ใช่ท่าสิหลายอยู่เหมือนบ่
อืมหน่อยหน่อยหน่อย แล้วก็ลูบหาแล้วก็เอาหน่อยหน่อยปล่อย
คือกันเนี่ยอืม เป็นไงไงไง ตะกี้บ่อึดเด้
มันแป๊บเดียวก็ได้ออมแล้วเนาะ
อืม ตะกี้มันง่อมแป๊บเดียวนะกูได้เทละกะคุ
ถ้าแล้วหนาวแล้วเลยว่าลงลอย
หนาวอยู่นี่ก็หนาวอยู่แต่ว่า
อ้าโดดอีกแล้วพี่น้องว่าได้อันได้ให้หันไปว่าท่าน ปลาโดดขึ้นเขาเห็นเขาเล่นน้ำเล่นเห็นเด็กหน่อยเล่นน้ำ
มันจะกินเด็กหน่อยโตใหญ่หลาย บิวมันได้บ่ล่ะสู
เจ้าหาเหรอ
มาเล่นน้ำมันหาบ่บ่เป็นซ้ำพุ่นล่ะ ไอ้จักอ้อมก็เอาจากไก่เออ คิดยากก็คือ
ป้าบักม่วง
การบักข้าว
ป้าบักม่วงที่อยู่อยู่สวนไต่อยู่สานี่ละจ้ะ น้ำดอกไม้เบอร์สี่ โอ้ยยายไทย
เอาเป็นไง หน่อยว่าเอา
กะเพราจ้าพี่น้อง กะเพรากันอันออกม่วงๆแดงๆนี่มันหอมเลยจ้า ไก่เก็บไปที่บ้านสิผัดกะเพราอัน กะเพราปลาหมึก เดี๋ยวไปซื้อปลาหมึกมาแลกนี่แหละ อ่ะ
สวัสดีครับน้องบิ๊กเอ็มมางมหอยครับ งมหอยตัวไหนเด้
น้ำหอยใส่ลูก
งมหอยตัวไหน
อยู่ในสาบ่
อยู่ในสา
อันนี้น้องยังมีหวัดดีครับไปนี่
น้องตูเจ็บ
น้องแดเนียลครับ
น้องโดเจ็บหรือน้องแดเนียล
สองเท่างุ่มหอยแข่งกันพี่น้อง ยายท่ากับยายอ้วน งุ่มบักหอยไปจูบ <laughs> แล้วเจ้าอยากกินอ้อมหอยกันจ้า ถ้าเมืองเด้อพี่น้องว่าไผสิในกระตาได้อ้อมกันบ่เด้อถ้าเมืองเด้อจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาแล้ว
สองคนก็ได้สามออม
มันหนาวมันหนาว
เออได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง หอยจูบจูบยายอ้วนก็ได้อ้อมคือกันละจ้าเนี่ยโอ
บ่จักออมเนี่ยเออ
้
มัน
อ้อมไปจังหันน้ำ
น้ำมันหลายว่าฉันเลยบ่
น้ำมันหลายพี่น้องมันหนาวพร้อมแล้วว่า
เลยบ่ได้ปานใด
หนาวเว้ย
มาเร็วลูกละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้าพอทุน Family Farm จ้า คลิปนี้ยายอ้วนกับยายท่ากับมางุ่มหอยจ้า สวัสดีจ้า